สวัสดีพ่อแม่พี่น้องข้าราชการไทยทั่วประเทศครับผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ ก่อนอื่นในฐานะอดีตข้าราชการหนึ่งคนต้องขอใช้โอกาสนี้ในการขอบคุณถึงความเสียสละความทุ่มเทของพี่น้องข้าราชการทั่วประเทศในการแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยครับ ในฐานะ ลูกหลานข้าราชการบำนาญณปัจจุบันต้องขอแสดงความเข้าใจถึงความสำคัญของบำนาญที่มีต่อพี่น้องข้าราชการที่ทุ่มเทมาตลอดชีวิตจนถึงเวลาเกษียณเพราะฉะนั้นทุกครั้งผมมีความปวดใจครับที่ได้ยินว่ามีคนเข้าใจการอภิปรายงบประมาณเมื่อปีที่แล้วของผมผิดหรือมีคนที่พยายามที่จะไปทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสังคมผมขอยืนยันกับทุกท่านครับว่าพรรคก้าวไกลไม่มีนโยบายตัดงบบำนาญของพี่น้องข้าราชการ ผมขอยืนยันครับว่าพรรคก้าวไกลไม่เคยดูถูกดูแคลนความเสียสละความมุ่งมั่นของพี่น้องข้าราชการมีแต่ความพยายามที่จะปฏิรูปงบประมาณและก็ระบบราชการเพื่อให้บำนาญของพี่น้องข้าราชการมั่นคงขึ้นเมื่อพวกเราเป็นรัฐบาล สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องข้าราชการทุกท่านครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศไทยนะครับแล้วก็ให้โอกาสผมในช่วงที่เป็นข้าราชการก็ดีในช่วงที่เป็นสสก็ดีในช่วงสิบปีที่ผ่านมาในการแก้ไขปัญหาให้กับประเทศไทยและหวังว่าในอนาคตพวกเราจะมีโอกาสที่จะได้ร่วมมือกันอีกขอบพระคุณมากครับ